รูปแบบ Double Top กับดักขาขึ้นมีจุดสูงสุด 2 อันที่ระดับเดียวกันแล้ว ก็มีจุดต่ำสุดอยู่ระหว่างจุดสูงสุด นั่นแหละที่สำคัญหรือว่าราคาจะกลับไปที่จุดสูง อย่าเพิ่งหลงเชื่อรอให้ราคาทะลุต่ำกว่าแนวรับ นั่นแปลว่ากำลังจะกลายเป็นขาลงสิ่งที่ต้องดูน่าเหรอ ความสูงจากบนสุดไปล่างสุดแบบนี้เท่านั้นกดไม่หลุดแนวรับลงไม่ต้องเทรดแล้ว ถ้ามีปริมาณที่จุดหลุดแนวรับหลัก นั่นคือปัจจัยสนับสนุนราคาดีดตัวออกจากระดับที่ว่าเหรอ นั่นไม่ใช่การกลับตัวแต่เป็นการหยุดพักก่อนที่จะร่วงกดติดตาม ได้เลยถ้าไม่อยากโดน Double Top หลอก ฟังนะ รูปแบบกราฟ Double Bottom แปลว่าขาขึ้นกำลังมา จุดต่ำสุด 2 จุดแล้วยังไง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มีจุดสูงสุดอยู่ระหว่างจุดต่ำสุด นั่นแหละเส้นคอ ราคากำลังจะร่วงลงอีก อย่าเพิ่ง panic รอให้ราคาทะลุเส้นคอแล้วก็โปรเชสสิ่งที่ต้องดูน่าเหรอ ความสูงจากล่างสุดไปบนสุด ไม่มีข้อแม้ แค่ทำตามกฎไม่ทะลุกรอบไม่ต้องเทรด แล้วถ้ามีปริมาณที่จุดทะลุกรอบหลัก นั่นแปลว่าแนวโน้มกระทิงกำลังพุ่งขึ้น มีการวิ่งย้อนกลับชั่วคราวหรือ นั่นยังไม่จบเป็นแค่ความสงบก่อนจะเกิดพายุ กดติดตามกันไว้ถ้าไม่อยากให้เงินลงทุนตกเป็นของคนอื่น ได้กลิ่นเงินไหม งั้นก็ระบุชื่อรูปแบบเลย นี่คือ Triple Bottom จุดต่ำสุด 3 จุดอยู่ที่ระดับเดียวกันไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่อ่อนแรงแต่เป็นความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ จุดสูงสุด 2 จุดอยู่ระหว่างจุดต่ำสุด 3 จุด นั่นเป็นกับดักสำหรับมีราคาเคลื่อนที่ถึงจุดต่ำสุดอันที่ 3 ยังไม่จบนั่นเป็นจุดที่จรวดออกตัว รอให้ราคาทะลุเหนือจุดสูงสุด หลังจากนั้นตลาดก็จะขยับสูงขึ้น สิ่งที่ต้องดูน่าเหรอความสูงจากจุดต่ำสุดถึงจุดสูงสุด เล็งให้เข้ากลางเป้า กดเทรด ไม่ทะลุกรอบไม่ต้องเข้าเทรด ไม่มี volume เชื่อไม่ได้ดอราคาดีดตัวกลับจากจุดต่ำสุด นั่นไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความสงบก่อนเกิดจะระเบิด กดติดตามกันไว้ถ้าไม่อยากนั่ง ดูนี่สิ ราคาเพิ่งเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนี่คือสัญญาณ ราคาจะไปทางไหนต่อ ความลับอยู่ในรูปแบบที่กำลังจะแสดงให้ดู 3 2 1 ตั้งใจดูให้ดีนะ นี่คือธงกระทิง Bull Flag ราชาแห่งรูปแบบ อัลกอริทึมไม่มีอะไรซับซ้อน คลื่นที่เคลื่อนไหวไปตามเทรนด์ใหญ่ Impulse ราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี่คือเสาธง การปรับฐาน Correction เป็นช่วงย่อตัวแต่ไม่น้อยกว่า 50%ของแรงคลื่นที่เคลื่อนไหวไปตามเทรนด์ใหญ่นี่คือธง การทะลุกรอบ Breakout เมื่อราคาทะลุจุดสูงสุดให้ทำการซื้อ เป้าหมาย ความสูงของเสาธงเท่ากับศักยภาพในการเติบโต ตัวอย่างเช่นหากเสาธงอยู่ที่ 100 ดังนั้น หลังจากราคาทะลุกรอบสามารถคาดหวังการเติบโตได้อีก 100 นี่ไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นเพียงคณิตศาสตร์ สมัครติดตามแล้วจะสอนวิธีอ่านกราฟให้เหมือนการอ่านหนังสือ นี่คือรูปแบบธงหมี เสาชี้ให้เห็นการเคลื่อนไหวของราคาขาลง ธงเป็นลักษณะสามเหลี่ยม ราคากำลังทะลุผ่านจุดต่ำสุดของสามเหลี่ยม สิ่งนี้ไม่ใช่สัญญาณของการ rebound ที่อาจเกิด ไม่ใช้อารมณ์ อย่าไว้ใจ การ rebound ภายในธง หากมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นที่จุดราคาทะลุกรอบนี่ไม่ใช่สัญญาณหลอก จำไว้ ไม่ทะลุกรอบไม่ต้องเทรด เป้าหมาย ความสูงของเสา พลาดราคาทะลุกรอบ รอทดสอบใหม่ สมัครติดตามเลย หรือไม่ก็เฝ้าดูหมีอาละวาดตลาด รูปแบบ Double Top กับดักขาขึ้นมีจุดสูงสุด 2 อันที่ระดับเดียวกันแล้ว ก็มีจุดต่ำสุดอยู่ระหว่างจุดสูงสุด นั่นแหละที่สำคัญหรือว่าราคาจะกลับไปที่จุดสูง อย่าเพิ่งหลงเชื่อรอให้ราคาทะลุต่ำกว่าแนวรับ นั่นแปลว่ากำลังจะกลายเป็นขาลงสิ่งที่ต้องดูหน้าเหรอ ความสูงจากบนสุดไปล่างสุดแบบนี้เท่านั้นกดไม่หลุดแนวรับลงไม่ต้องเทรดแล้ว ถ้ามีปริมาณที่จุดหลุดแนวรับหลัก นั่นคือปัจจัยสนับสนุนราคาดีดตัวออกจากระดับที่ว่าเหรอ นั่นไม่ใช่การกลับตัวแต่เป็นการหยุดพักก่อนที่จะร่วงกดติดตาม ได้เลยถ้าไม่อยากโดน Double Top หลอก รู้ไหมว่ากลิ่นเงินเป็นยังไง แล้วชื่อรูปแบบนี้ล่ะ นี่คือรูปแบบ Triple Top จุดสูงสุด 3 จุดอยู่ที่ระดับเดียวกันไม่ใช่ความแข็งแกร่งแต่กำลังอ่อนแรง มีจุดวิ่งย้อนกลับ 2 จุดระหว่างจุดสูงสุด 3 จุด นั่นคือกับดักสำหรับคนที่หลงเชื่อกระแสราคาอยู่ที่จุดสูงสุดอันที่ 3 อย่าโดนหลอกอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ รอให้ราคาทะลุลงต่ำกว่าจุดต่ำสุดจากนั้นก็จะเห็นว่าตลาดร่วงลง สิ่งที่ต้องดูหน้าเหรอความสูงจากจุดสูงสุดไปล่างสุด การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตามคาดกดเทรด ไม่ทะลุกรอบไม่ต้องเทรด ไม่มีการยืนยัน แปลว่าไม่มีโอกาสมีปริมาณที่จุดทะลุกรอบ มีกำลังเข้าควบคุมตลาด กดสมัครติดตามถ้าอยากเทรดให้ทันเทรนด์ คิดว่าเทรดเซียนแล้วใช่ไหม งั้นบอกหน่อยกราฟจะพุ่งไปทางไหนต่อ รูปแบบ Rising ถือเป็นกับดักอันตรายในตลาด ตอนแรกดูเหมือนราคาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ความจริงแล้ว ทิศทางกำลังถูกบีบอยู่ระหว่างเส้นแนวโน้มขาขึ้น 2 เส้นที่ค่อยๆ มาบรรจบกัน ปริมาณเทรดที่ลดลงชี้ให้เห็นว่าเทรดเดอร์เริ่มสูญเสียความแข็งแกร่ง เมื่อราคาทะลุลงต่ำกว่าเส้นแนวโน้มล่าง จึงเริ่มเกิดการร่วงลงอย่างรวดเร็ว โดยทั่วไปราคาจะลดลงจนถึงความสูงของฐานหน้าจั่วซึ่งเป็นสัญญาณการกลับตัวแบบคลาสสิก ถ้าเห็นหน้าจั่วก็ไม่ต้องรีบซื้อรอให้ทะลุกรอบก่อนดูนี่สิ นี่คือรูปแบบธงขาลง ไม่ใช่การปรับฐานไม่ใช่จุดกลับตัว นี่คือกับดักสำหรับคนที่เชื่อว่าเป็นการ rebound เสาธงหมายถึงการถดถอย ธงหมายถึงโมเมนตัมอ่อนแอ หากกรอบการเคลื่อนไหวไปไม่ถึงแม้แต่กลางคลื่นก่อนหน้า การเข้าซื้อก็เป็นเพียงการซื้อขยะ รอให้ราคาทะลุรอบระดับแนวรับ เป้าหมายหรือความสูงของเสาธงอย่ามัวรอ เข้าเทรดที่จุดนี้ หรือไม่ก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง พอดีว่าส่วนตัวไม่ชอบแบบนั้น กดสมัครติดตามไว้จะได้รู้ทางหนีทีไล่ ดูนี่สิ นี่คือธงปลายแหลมขาขึ้นรูปแบบที่ส่งสัญญาณว่าแนวโน้มยังไม่จบ ราคาที่พุ่งทะยานขึ้นแรงแสดงถึงเสาธง จากนั้นราคาได้ปรับตัวเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งคือธง หลังจากราคาทะลุระดับแนวต้านแนวโน้มขาขึ้น พร้อมเคลื่อนไหวรอบใหม่ เป้าหมายเหรอง่ายมากความสูงของเสาธงเท่ากับศักยภาพการได้รับผลตอบแทน ไม่ต้องมีการคำนวณเลขที่ซับซ้อนเป็นเพียงตรรกะล้วนๆ หาจุดราคาทะลุกรอบเอง หรือไม่ก็นั่งดูคนอื่นทำเงินต่อไป ส่วนธงขาลงเหรอปล่อยให้เป็นเรื่องของคนที่ชอบเทรดสวนเทรนด์ เรามาที่นี่เพื่อการเติบโต และมันกำลังเกิดขึ้น ฝากกดติดตามถ้าอยากเอาชนะตลาด